อ่ะ นะ หลังจากเราปฏิบัติหน้าที่เสร็จแล้วมาทำกับข้าวกันวันนี้จะตำน้ำพริกครับพี่น้องนะตำเครื่องตำพริกหอมกระเทียมกันเด้อพี่น้อง จะตำน้ำพริกกะปิพี่น้องเอ๋ย ตำน้ำพริกเคยพี่น้อง กับข้าวก็มีหลายอย่างนะพี่น้องนะ กับข้าวมี ตอนที่ว่าทอดไข่กับชะอมก็ ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะพี่น้องกับผัดผักบุ้งนะ อาจารย์เพชรไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับผม นี่ครับ ผลงานแผลเริ่มจะแห้งดีแล้วพี่น้องนี่ นี่ครับผม นี่เริ่มจะแห้งดีแล้วครับผมนี่ อาจารย์เพชรก็ไม่กินไข่กับชะอมนะทำไว้ให้น้องๆให้พี่ๆกินนะครับพี่น้องนะ อาจารย์เพชรกินไม่ได้ชะอมนะครับ อาจารย์เพชรไม่เคยกินเลยนะครับไข่ มันไม่ชอบธรรมดาพี่น้องเลย จะทำน้ำพริกกะปิพี่น้องนะ น้ำพริกเคยนะครับน้ำพริกกะปิ ขออนุญาตตำเครื่องก่อนเด้อพี่น้องเด้อ นะขออนุญาตตำเครื่องก่อนนะครับผม ขออนุญาตตำเครื่องก่อนเด้อ ใส่กะปิเลยพี่น้อง
เอาไหนไม่กดที่
ใส่กะปิแล้วครับผม
ข้าวไข่ดาว
ใส่ผงนัวครับผม นี่ เห็นไหมพี่น้อง ใส่หลายแซ่บหลาย ครับ นี่ครับ น้ำพริกกะปิ ครับผม โอเคครับ นี่ครับ มาใส่น้ำตาลกันเด้อพี่น้องนี่ ใส่น้ำตาลกันเด้อครับ นะครับ น้ำตาลเสร็จแล้วพี่น้องนี่ใส่น้ำตาลเด้อ เดี๋ยวก็ยั่วไปครับผม ยั่วเข้าไป ลำบากครับมือเดียวถ่ายคลิปนะครับ ยั่วเข้าไป ยั่วเข้าไป เสร็จแล้วครับผม นี่ครับ แล้วก็บีบมะนาวเด้อพี่น้องนี่ บีบมะนาวเด้อครับ บีบมะนาวเด้อพี่น้อง บีบมะนาวเด้อพี่น้อง มือไม่ถนัดพี่น้องเอ๋ย มือไม่ถนัดครับผม นี่ครับผม นี่ ครับ ใส่น้ำปลากันครับ ใส่น้ำปลาเข้าไป อ้าว ไม่ได้ตัดพ้นน้ำปลานี่ ใส่น้ำปลาเด้อพี่น้อง น้ำปลาจักหน่อย ตักใส่ถ้วยเลย ปับเข้าไป นะครับ ไหน นี่
เอา
พี่น้อง นี่ น้ำพริก เสร็จแล้วครับผม เมนูหนึ่งน้ำพริกนะครับ อันนี้ก็ ผักครับผักกระโดน หรือ ยอดจิกพี่น้องนี่นะครับ อันนี้ก็ผัดผักบุ้งนะครับ นี่ ผัดผักบุ้งนะครับ อันนี้ก็มีที่ว่าพี่น้อง FC ว่ารีวิวตอนที่ทำก็ ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะพี่น้องนี่ อันนี้ก็คืออมกบครับพี่น้องนี่ซั่วกบซั่วกบนี่ นี่ครับซั่วกบ ที่ว่ารีวิวให้หน่อยก็ตอนที่ทำก็ไม่ได้นี่นะครับพี่น้องมันหลายขั้นตอนมันคนเดียวครับ อันไหนถือกล้องบ้างอะไรบ้างคนเดียวก็ขอโทษขออภัยพี่น้อง FC ด้วยนะครับ ตอนที่ทำ ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับไม่ได้แนะนำว่ามีอะไรบ้างก็เครื่องก็มีไม่มากครับพี่น้องมีข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับ เราต้มก่อนแล้วก็ใส่ เราใส่มะขามใบยอดมะขามครับ ยอดมะขาม เราต้มให้เปื่อยแล้วก็แกะมาเป็นชิ้นๆเราก็เอากากเอาพวกเครื่องออกนะครับ แล้วก็เหลือแต่น้ำ เราก็แกะ ไอ้กบใส่ แล้วก็ใส่ผักแพรวนะครับ ผักแพรวก็ได้หรือผักอีเลิศหรือใบเชือกพลูผักแพรวคือผักแพรวนะครับ พี่น้อง หรือภาษาอีสานก็เรียกว่าผักแพรวหรือผักเกษมเนี่ยยอดเกษมนะครับ พี่น้องเราก็ปรุงรสใส่น้ำปลาแดกใส่ชูรสใส่ ไอ้ ใส่ชูรสใส่ ไอ้นั่นครับข้าวคั่วนะครับแต่อาจารย์เพชรไม่ได้ใส่ข้าวคั่วเพราะว่าไม่มีไม่ได้ตำนะครับ ผม โอเคครับผม เดี๋ยวมากินกันเลยครับพี่น้อง นะก็ตอนที่ทำผัดผักบุ้งกับทอดไข่ก็ขออภัยพี่น้อง FC ด้วยนะครับไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ ผม ขั้นตอนเดี๋ยววันหลังจะถ่ายให้ดูครับ ขั้นตอนทอดไข่ซุปชะอมมีอะไรบ้างเครื่องปรุงมีอะไรบ้างนะครับ ผม แล้วก็ไอ ผักผักบุ้งก็มีอะไรบ้างนะครับ เครื่อง ส่วนผสมของมันก็ขอโทษขออภัยพี่น้อง FC มากๆนะครับ ที่ไม่ได้ถ่ายให้ดูก็ถ่ายดูตอนเสร็จแล้วก็ ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด subscribe อาจารย์เพชรด้วยนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อชมคลิปใหม่ๆก็ขอบคุณพี่น้อง FC มากๆครับทุกคนทุกท่านนะครับ ที่เป็น FC ของอาจารย์เพชรไม่ใช่ว่าต่างประเทศนอกประเทศหรือ ประเทศเพื่อนบ้านประเทศลาวกัมพูชาก็ขอขอบคุณมากครับติดตามให้กำลังใจอาจารย์เพชรเสมอมาก็โอเคครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เมื่อเช้าผัดผักบุ้ง แล้วก็ ทอดไข่ชุกชะอม แล้วก็น้ำพริกกะปิ วันนี้อาจารย์เพชรจะมาป่นปลาเข็งนะครับ พี่น้องนี่ครับ อาจารย์เพชรได้ต้มเรียบร้อยแล้วต้มน้ำปลาแดกครับพี่น้องนี่ปลาเข็งนะครับ ผมนี่ อันนี้ก็น้ำปลาแดกครับ อันนี้แล้วก็พริกหอมกระเทียมครับพี่น้อง ต้มไว้เรียบร้อยแล้วครับ ผม นี่อาจารย์เพชรก็ต้มน้ำลวกผักพี่น้อง โอเคนะผม นี่ครับ วิธีลวกผักแบบง่ายๆของอาจารย์เพชรพี่น้องนี่ ต้มน้ำร้อนก็เทลงไปเลยครับพี่น้องนี่ ลวกผักแบบง่ายๆของอาจารย์เพชรพี่น้องนี่เห็นไหมมันก็สุกเหมือนกันพี่น้องอ่ะโอเคครับผม มาพี่น้องมา ตำเลยครับผม ตำพริกก่อนนะครับผม ตำพริกก่อนนะครับ นี่ครับ ตำพริกก่อนเด้อพี่น้องมา อาจารย์เพชรขออนุญาตตำพริกก่อนนะครับผม มาพี่น้อง ขออนุญาตขออภัยด้วยเด้อ ตำพริกก่อนเด้อพี่น้อง กลัวมันกระเด็นเข้าตาครับผม ตำพริกก่อนเด้อ โอ้ หล่นหมดเลยพี่น้องเอ้ย เอา มา นั่นแหละมัน เวลานั่นนี่แหละมันอันนั้นครับผม มันเหมือนที่ว่าเราคั่ว นะ เวลาต้มเนี่ยเวลา ต้มพริกกับอันนี้มันเป็นแบบนี้แหละ อาจารย์เพชรกลัวกระเด็นเข้าตาพี่น้อง มือเริ่มจะ ดีขึ้นแล้วครับผม ตัดไม้ตัดอะไรเรียบร้อยแล้ว
ไหนไข่ผม
ฮะ
ไข่ เดี๋ยวค่อยเอาไหน
ฝีมือพี่เพชรทอดอร่อย
ทำอะไร
ตำปลาเข็ง กินไหม
ปลาอะไรนะ
ปลาเค็ม
ปลาหมอ
ปลาเค็มหรือว่าปลาเค็ง
ปลาเข็งปลาเข็งกินไหม
เราได้ยินปลาเค็ม
กินไหม
เออได้ยินปลาเค็มเหมือนกัน
ไม่เอาใช่ไหม
คือเราไม่ยังได้ปลาเค็มปลาเค็ม
ได้ปลาเค็มปลาเค็ม
<laughs> ปลาเข็ง
ลุงออกคาถาหน่อยก็อย่าเพิ่งให้ตก
อย่าเลยเดี๋ยวตกยิ่งนะ
อย่าเลย
อย่าเลย
วันนั้นให้ตกให้หนักไปเลย
อย่าเลย นะ
วันนั้นให้ตกให้หนักไปเลย
ให้หยุดดีวะ
ให้หยุดปุ๊บมันจะได้ตกแต่ถ้าให้ตกขนาดเดี๋ยวปุ๊บมันพ้นอีก
ตกแล้ววันนั้นมาสองช่วงช่วง12นั่งท่องแล้วตกบุ๊บบุ๊บเลย
ลงปุ๊บเป่าหน่อยว่าตกแต่ฝนพออย่าเอาฟ้ามา
กล้วยที่ตัดไม่อยู่ไหน
ดู ใส่ผงนัวเข้าไปพี่น้อง
นี่
ใส่ผงนัวไปก่อน
ใส่อีก อีก
ใส่หน่อยใส่หน่อยใส่ล้านล้านล้านเยอะ
อีก
อันนี้ รสชาติยังไงไม่รู้
เอา
มันไม่มีเข้มข้นไม่เหมือนอายิโนโมโตะเลย
ไปเอาใหม่พี่เอ็ก
แล้วยี่ห้ออะไร
ไม่รู้ นะ นี่ปลาเค็ง
นี่อายุโนตะการะ โอ้น่าสงสารครก FC ต้องส่งมาด้วยเนี่ยดูครกนะ
FC เห็นไหมเขาน่าสงสารมากเลย
อ๋อเจอแล้วนี่อยู่นี่นี่
ครกโบราณพี่น้องนี่ นี่ครับ
สระอยู่นี่
ครกโบราณ
ว่าสระหายไปไหนในครัว
คนมือหนักๆต้องตำครกนะ
พี่เพิ่งเอามาจากห้องพี่พรเมื่อกี้นี่
อย่าไปตำครกไอ้แบบดินเผานู่น ไม่ทน
นะครับ
ต้องตำครกไม้
บุญนะบ่ แกบ่บุญ บุญเลยบ่ ไม่ตาแกติกินด้วยไหม ไม่กินหรอไหม ทำไม
นี่ ครับ เดี๋ยวอาจารย์เพชรขออนุญาตแกะปลาก่อนเด้อพี่น้องเด้อ นะครับขออนุญาตแกะปลามาพี่น้องมา อ่ะ นะ พี่น้อง เสร็จ เรียบร้อยแล้วพี่น้องนะ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเนี่ยเรามาใส่อันนี้ครับผมเรามาใส่น้ำปลาร้าครับ ใส่เข้าไป แล้วก็คลุกเข้าไปครับผม ไปก็ ใส่น้ำปลาเลยครับ ชิมก่อนพี่น้อง โอเค เทใส่เลยครับผม เรียบร้อยแล้วครับผม นะครับ เทใส่จาน โอเคครับผม เดี๋ยวอาจารย์เพชรจะ ชิมให้ดูเด้อนี่บัวบกครับผม นี่ ชิมกันไป เดี๋ยวกัน โอเคครับ นี่ก็มาตำน้ำพริก ป่นปลาเค็งนะครับป่นปลาหมอ ก็ขอบคุณพี่น้อง FC มากนะครับที่ติดตามและให้กำลังใจอาจารย์เพชรเสมอมา ก็ขอบคุณพี่น้อง FC ที่ดูคลิปอาจารย์เพชรจนจบนะครับโอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับเจอกันตอนกินข้าวด้วยพี่น้องเด้อสวัสดีจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับ